เอาแล้วครับผมเอาแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับโอเคครับกิจกรรมแจกตัวมาละนะครับผมเริ่มขึ้นแล้วนะครับทุกคนกดไลค์100ไลค์ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ขอบอกก่อน200ไลค์เรามีแจกแม็กแมนช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปช่วยกดไลค์กดแชร์ไปอุ้ย
แอดแอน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 
ขอให้พระทำโทษอย่างหนัก
แอดแอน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 
ใครที่ส่งแอดแอนมา
แอดแอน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 แอดแอดแอนแอดแอนแอดแอนแอนแอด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 แอน
อ่ะ หมดยัง
จะไม่ผิดหวังนะครับ
แอดแอนหมดยัง
คาดหวังเกินไปอาจจะ
หัวใจจะวายโอเคจะอธิบายกติกานิดนึงแล้วครับผมกติกาคือผมจะเล่นซ่อนแอบกับคนดูนะครับผมจะเล่นซ่อนแอบกับคนดูนะครับผมจะหาคนดูนะครับผมจะเอาคนที่10นะครับผมจะเอาคนที่10นะครับผมหาเจอคนที่10เมื่อไหร่ผมจะให้มาละคนนั้นไปเลยนะครับ ผมหาเจอคนที่10เมื่อไหร่ผมแจกมาละคนที่10คนนั้นเลยนะครับ น้องๆกติกาง่ายๆนะครับผมจะเริ่มกิจกรรมตอน 11:22 น. 11:22 น.ผมจะให้ทุกคนไปแอบนะครับ นะ 11:22 น.ผมจะเล่นกิจกรรมซ่อนแอบนะครับผมแจกราคา แจกมาดาระ1ตัวครับผม นะ
บอกก็ได้นะว่า
นะครับเจอคนที่1นะฮะใช่ผมจะไม่บอกนะผมเจอคนที่10ปุ๊บผมจะแจกคนนั้นเลยนะฮะโอเคไหมครับ ผมขอนะครับผมจะแจกมาละนะฮะ200ไลค์แจกแม็กแมนนะครับโอเคนะกติกาเข้าใจกันแล้วนะครับ อ่ะขอบอกกฎนิดนึงนะครับห้ามอยู่ตรงพื้นที่โล่งห้ามอยู่พื้นที่โล่งนะครับหรือลานแจ้งนะถ้าใครอยู่พื้นที่โล่งหรือกลางแจ้งนะครับแสดงว่าน้องๆเนี่ยจงใจนะจงใจให้พี่เห็นนะครับพี่ก็จะไม่แจกนะครับกิจกรรมซ่อนแอบนะครับคือต้องหาเท่านั้นนะครับ
พี่แบงค์ถ้ามันเป็นพื้นที่โล่งแต่มันมีที่
ได้ครับได้ครับได้ครับมีอะไรบังไว้อยู่แอบได้ครับนะครับ แต่ขอร้องอย่างหนึ่งผมจะหาแค่โลกหนึ่งนะโลกสองผมไม่ไปนะผมไปแค่โลกหนึ่งนะครับกิจกรรมแจกตัวนะขอบอกไว้เลยนะฮะในการแจกมาละครั้งนี้นะคะ
แอดแอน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 
ขอให้พระทำโทษอย่างหนัก
แอนแอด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 แอน
ใครที่มันแอดแอด
แอนแอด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 แอนแอนแอดแอดแอนแอดแอนแอดแอนแอนแอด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 
ครับเนี่ยผมไม่รู้ชื่อใครสักคน
แอดแอด อะไรครับเนี่ยหัวใจจะวายแล้วเนี่ยพอก่อนบอกว่าบอกกติกาอย่าห้ามแอดไง นะครับโอเคเอาง่ายๆสรุปสั้นๆได้ใจความแอบให้นานที่สุดผมจะหาคนที่10เท่านั้นผมจะหาคนที่10เท่านั้นนะฮะคนที่1ถึงคนที่9จะไม่ได้คนที่10จะได้มาแล้วผมไปโอเคไหม11โมง
ร้อยหนึ่งเพื่อมาดาราได้ไหมครับ
11.22นะครับผมจะให้นะครับได้ครับน้องชาย โอเคตามนี้อย่าแอดนะใครแอดขอให้พีโนดทำโทษเองอย่างหนักนะครับเพียง
ถ้าใครไม่ได้น่าจะ
โอเคนะผมจะเริ่มแอบผมจะเริ่มแล้วนะครับผมจะเริ่มแล้วนะ ผมจะเริ่มนะฮะทุกคนให้ไปแอบนะทุกคนให้ไปแอบนะครับไปแอบครับผมเริ่มไปแอบได้แล้วนะครับไปเลยครับ
พี่แบงค์ครับพี่ผมอยากเล่นด้วยครับพี่แต่ผมไม่มีรหัสเล่นครับพี่ต้องทำไงครับ
สมัครเลยครับสมัครเลยครับไปแอบเลยครับ ไปแอบเลยครับนะครับผมจะให้เวลาทุกคนไปแอบนะครับ เที่ยง24นาทีผมจะหานะ คนที่10ผมแจกตัวนะ10ได้ตัวนะครับ ได้ตัวมาดาระนะ
ถ้าพี่แบงค์วิ่งไปไหนอะบอกเลยน่าจะมีคนวับไปตรงไอ้นั่นอะ
ถ้าผมเจอต่อหน้าก็คือผมไม่ให้ครับต้องให้ผมหาเท่านั้นผมถึงจะได้ผมถึงจะให้นะครับ โอเคไหม ใช่เพราะว่ามันจะมีคนโกงนะครับ
พี่แบงค์ทำธุรกิจอะไรครับพี่
สวัสดีครับเสียดายผมให้หมดทุกตัวแล้วขอบคุณครับคนสุดท้ายได้อะไรคนสุดท้ายไม่ได้ให้นะครับให้คนที่10เท่านั้นนะครับสำหรับมาดาระนะส่วน200ไลค์เรายังมีแจกแบ็กแมนนะฮะ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว100,000ไลค์เราแจกตัวเหมือนเดิมพรุ่งนี้พี่ไปไหนมาครับ วันนี้ไอ้บ้าไม่ใช่พรุ่งนี้
ไปบวชครับ
นะฮะผมเข้าไม่ทัน 100% จะแจกตัวแล้วครับอีก3นาทีผมจะนับ1ถึง1ล้านนะครับอีก3นาทีนะครับ ไม่อ่านผมอ่านอยู่ครับผมชื่อแบงค์แบงค์007จ้านะครับ
แบงค์008ครับน้อง
เดี๋ยวผมเต้นรอเดี๋ยวผมเต้นรอ
น้องปลาไหลอะไรอย่างนี้
<laughs> สุดในเซิร์ฟตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมกำลังหาที่แอบอยู่ซึ่งผมหาที่แอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ชื่ออะไรอ่ะแบงค์แบงค์007จ้า
เนี่ยจังหวะนี้นะครับ
และเร็วๆนี้ผมมีรหัสนะฮะมาแจกคนดูด้วยนะ มาแจกคนดูด้วยนะฮะ
ไปเลยไปเลย
อีก2นาทีนะครับอีก2นาทีเราจะเริ่มหากันแล้วนะฮะ เดี๋ยวทำกิจกรรมก่อนนะครับ กันก่อนนะ นะครับผม
แอบใน
นะฮะ ใครไม่ทำไม่เป็นไรครับผมจะทำกิจกรรมแจกคนที่เขาอยากได้นะครับไม่ทำก็อยู่ในเซิร์ฟวีได้นะครับไม่ได้เป็นกันเองครับผมเล่นกี่รอบครับรอบเดียวครับ แจกมาละนะครับคือได้เลยตอนนี้เราปลดล็อกตัวละครขั้น2แล้วนะขั้นแรกผมแจกไปแล้วนะครับผู้กาโลออกไปแล้วนะครับขั้นที่2ก็คือมาดาระนะครับขั้นที่3คือแบ็กแมนนะครับ และขั้นที่4แจกโดวอลนะ แจก Robux
สุดท้ายอ่ะ
นะครับผมนะครับ10,000ผู้ติดตามวันนี้แจก Robux ครับผมนะครับผม
โอ้10,000 Robux ของพี่
นะฮะสวัสดีครับทำยังไงครับ ไปแอบเลยครับ
เดี๋ยวขอที่อยู่บนไหล่ออกก่อน
นะครับผม
บนไหล่ออก
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาแล้วครับเราจะเริ่มหากันแล้วนะทุกคนนะ เราจะเริ่มหากันแล้วนะทุกคน
มีคน
แล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้วเนี่ยมีคนใจดีแถมเอาลักซัดมาให้ด้วยนะฮะขอบคุณครับพี่ครับพูดถึงคนดูเท่าไหร่ครับถึงจะได้มาร้านเนี่ยผมจะแจกมาร้านแล้วนะฮะใกล้จะถึงแล้วนะ อยากเล่นด้วยทำยังไงครับเซิร์ฟวีอยู่ใน YouTube เลยครับโอเคนะฮะใกล้เวลาหาแล้วนะทุกคนนะ นะฮะคนที่10นะคนที่10ได้นะครับ คนที่10ได้นะครับ
ไปเลยไปเลย
โอเค
อยู่ตรงไหน
ไปแล้วครับผมเริ่มหาแล้วนะครับผมเริ่มหาแล้วนะครับผมใครคนแรกก็คือไม่ได้นะฮะ1 ถึง 9ไม่ได้นะผมจะเอาแค่10คนเท่านั้นนะฮะ นะฮะเอ้ย
จังหวะนี้
ทำอะไรฮะ
ไม่มีใคร
เอาแล้วฮะ แอบอยู่ไหนแอบอยู่ไหนกันออกมาให้หมดพี่ไลฟ์ตั้งแต่กี่โมงครับผมเปลี่ยนเวลาไลฟ์ไปแล้วนะตั้งแต่ 9:15 นะ 9:15 นะเอาแล้วผมเอาแล้วใครอยู่แถวนี้ออกมาซะนะ
เรายืนตรงอยู่ตรงนี้พี่แบงค์เขาไม่เห็นเราที่คนลง
ไม่น่ามีหรอกมั้ง ไม่น่ามีหรอกมั้งแถวนี้ มีใครบักเอ้ยนี่ไงนี่ไง1 2โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้วมีคนกระโดดหนีไปแล้วนะอย่าหนีนะอย่าหนีนะเจอแล้วครับผมอดนะฮะอดนะ
พี่แบงค์ไม่เจอ
พี่แบงค์รู้ตัวไหมว่าพี่แบงค์อยู่ใกล้ผมมากแต่พี่แบงค์
เอ้ยน้องหยุดเลยน้องหยุดก่อนหยุดก่อนขอชื่อก่อนครับขอชื่อก่อนครับหยุดเลยครับเจอแล้ว นะฮะคนแรกโป้งฮะ
เนี่ยผมเห็นพี่แบงค์แล้ว
นะครับต่อไปนะ ต่อไปนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามนั้นหน่อยพี่
ขอลิงก์วีหน่อยอยู่ใน YouTube ครับตอนนี้ผมทำกิจกรรมแจกคนดูอยู่นะแจกมาล้าอยู่นะ อยู่ไหนกันนี่ไงนี่ไง นี่เหงอนี่เหงอนี่เหงอ
โดนไปแล้วหนึ่ง
โดนไปแล้วฆ่าโดนไปดิโดนคิวไปดิ อันที่สาม โดนคิวไปดิ
ฆาตกร
โดนคิวไปดิรู้จักไหม Among Us อะ Among Us Roblox อะรู้จักเปล่า นี่ไงนี่ไง
ฆาตกร
นี่ไงนี่ไง
กี่คนแล้วพี่แบงค์
ตอนนี้3คนแล้วครับ
ผมบอกเลย
เอาแล้วครับต่อไปคนที่4นะฮะ ผมจะไม่บอกแล้วผมเจอใครบ้างนะผมเจอคนพวกนี้แล้วนะ3คนน้องเจอแล้วไปทำอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องแอบแล้วนะ อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน เอาแล้วอ่ะเอาแล้วอ่ะอยู่โลกหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาอยู่ตรงงูกันวะ นี่ไง นี่ไงอยู่ตรงงูเหรออยู่ตรงงูเหรอน้องอาร์มน้องอาร์ม
พี่ใกล้ผมมากพี่ใกล้ผมมากแต่หาไม่เจอหรอก
นี่ไงนี่ไงพี่บอกว่าไม่เจอเหรอหาไม่เจอเหรอ
ลาวาผมเป็นตัว
อย่าแอบครับอย่าแอบครับอย่าแอบครับ
วิ่งมาไหน
ผมเจอแล้วอย่าแอบครับ
ผมเป็นตัวลาวา
ทุกคนผม
เราแม่งไม่เห็นเราเลยวะ
ทุกคนผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วมี คิดว่าจะเนียนมั้งคิดว่าจะเนียนมั้งเนี่ย
ไหนวะ
ทำไรน้องหมี
เปลี่ยนที่แอบ
ว่าเจอผม
น้องหมีทำไรออกมา น้องหมีทำไร
เฮ้ยมึงจะพูดทำไมเนี่ย
น้องหมีแล้วตัวเนียนมากเลยนะ
พี่
นะ
แล้วมันก็เห็นดิ
เอาแล้ว นะครับชื่อช่องอะไรครับมหาเทพแบงค์แบงค์ครับอยู่ตรงนี้กันไหมเนี่ยอ้าวมีคนเห็นแล้วแอบออกมาออกมาIP10 นะโอเคขอก๊อปชื่อหน่อยจ้านะฮะ IP10
ออกมาแล้วเหรอ
นะฮะใกล้แล้วนะใกล้จะได้แจกเอ้ยอีกคนนึงอ่ะแอบเนี่ยไอ้คนเนี้ยออกมาออกมา7 7อ่ะ ออกมา ออกมา นะฮะเรียกว่า145น้องดีมอนนะฮะ เลยครับผม ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วนะฮะมาแล้วเราใกล้จะออกแล้วทุกคน นะ ฮะ
เราหวังว่าจะได้นะ
นี่ไงอีกคนนึง <coughs> คิดว่าเนียนมั้งออกมา <laughs> ออกมา
ถามหน่อยพี่
ฮะ ออกมาครับออกมาครับ
ไม่มีใครเห็น
ออกมาครับน้องมาร์กนะน้องมาร์กนะครับผมมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับผม
ใคร
โอ้โหนี่ครับผมคือผู้โชคดีนะครับผมนะฮะคนที่10นะฮะผมคนที่10นะฮะนะครับผม WER นะครับที่98655นะครับผมคนนี้นะทุกคนฮะนะฮะ ไปที่ summon ครับ นี่คือรายชื่อนะครับรายชื่อ10คนนะครับที่ผมเจอนะครับเดี๋ยวผมจะประกาศนะครับผมว่ามีใครบ้างนะ
อาจารย์บอสโตอาจารย์บอสโต
นะครับ ไปที่ summon ครับเราจะแจกตัวกันแล้วครับผม เราไปที่ summon ครับ นะครับ อยากโดน SS ไหมครับแป๊บนึงครับแป๊บนึง นี่ครับผมจะบอกรายชื่อก่อนนะ นะครับผมคนที่10นะครับ คนที่10นะฮะ คือคนนี้นะครับคนแรกคือชื่อน้อง SOOX นะครับคนที่2ชื่อเซลนะครับผมคนที่3ชื่อก็อดซิลล่าคนที่4ชื่ออาร์มคนที่5ชื่อลินนะฮะลิน DW คนที่6ชื่อน้องหมีคนที่7ชื่อ RIP10 นะครับคนที่8ชื่อดีมอนคนที่9ชื่อมาร์คนะครับคนที่10ชื่อ Q WERT 98655ครับ นะครับ คนที่10นะครับ
พี่แบงค์ทำไมพี่แบงค์ไม่เห็นผมวะโอ้ไม่
น้องอยู่ไหนอะพี่ไม่เห็นเลยนี่นะครับผม นะครับ โอเค ผู้โชคดีด้วย
ก็ไม่เห็นผม
น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหนทำไมพี่ไม่เห็น
ต้นไม้ FK เพชรอะต้นนึงอะ
ดีใจด้วยนะครับ ใช่ไหมถูกคนไหมพี่เทรดถูกคนไหมครับ
พี่แบงค์
ว่าไงครับ
พี่แบงค์
เก้าอี้ที่ซัมมอน
ว่าไงครับ
ผมอยู่ตรงต้นไม้ตรงเพชรอะตรง FK เอาเพชรอะ
อ๋อ หาไม่เจอดิ นะฮะสวัสดีครับ ต่อไปเรามีอีกแจกแบ็กแมนต่อไปเราแจกแบ็กแมนครับ200ไลค์ตอนนี้100นะฮะ
คนสุดท้ายได้
ใช่ครับ นี่นะฮะ100ไลค์เราแจกไปแล้วนะครับ มาดาระนะครับ ทุกคนออกไปอีกแล้วนะฮะออกไปอีกแล้วนะฮะนะครับผมโอเคนะครับโอเคผมให้จริงๆนะเซิร์ฟเวอร์นี้สตรีมเมอร์นี้ให้จริงๆแจกตัวจริงๆนะครับไม่ได้โม้นะไม่ได้โม้นะครับผมต่อไปกิจกรรมที่2นะ กิจกรรมที่2นะครับเพียงกดไลค์ให้ครบ100,000ไลค์นะครับ100,000ไลค์นะไอ้100,000ใจผู้ผิด100,000ใจใน TikTok นะครับ นะครับ100,000นะฮะต่อไปไลค์ใน YouTube ครบ200นะครับไลค์ใน YouTube 200แจกแบ็กแมนนะครับผม100,000 100,000ใจเท่ากับใน TikTok แจกอีก1ตัวนะครับตัวธรรมดานะต้องสรุปนะฮะโอเคไหมครับ อ่ะขออนุญาตปิดเทรดแล้วนะจะปิดเทรดแล้วนะครับผม